สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ผมอยู่ โน่นหนองอึงบ้านหนองอึงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องมาพ่อเพิ่นขายบักยางนะครับอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีพ่อค้าครับโอ้บักยางสดๆงามๆเหลืองๆมาจากต้นใหม่ๆเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นี่มาเบิ่งในตาตาก็มี
โอ้พี่มาเบิ่งในกระตาเพิ่นว่า
ในกระตา
โอ้มาใหม่ๆเลยบ่ครับเนี่ย
ใหม่ๆเลยขึ้นมาใหม่
ไปไปไปหาทั้งหนองไหนครับคือยังมีอยู่เสมอ
แต่นอนนอนนอนเนี่ยนอนนี่นอนนอนนอนปลาเฮ็ดนี่แหละครับ
แถวๆนี่บ่ บ้านหยังก่อครับ
นอนมันต้องเอื้องนี่แหละมันว่าวมัน้ว่าว
โอ แถวๆนี่มันหลายบ่ครับโอ้เราว่านี่เราไปหามาใหม่ๆเลย บักตาลก็มีนะครับพี่น้องครับขายอยู่โน่นหนองอึงขายจังไดครับนี่บักยางเนี่ย
ยางจานละสามสิบพวงละสี่สิบจ้า
โอ้ขันเป็นพ่วงนี่สี่สิบบ่ครับ
แม่นค่ะ
นี่นี่เป็นพ่วงแนวนี่นี่สี่สิบบาทเนาะ
จ้า
ถ้าเป็นจานแนวนี่นี่สามสิบเนาะ
จานละสามสิบจ้า
โอ้เป็นตะแสบครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวผมสิลอง กินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ารสชาติมันสิเป็นจังไดครับบักยางครับ เวลาครับทางไปราศีสไลด์นี่อยู่บ้านหนองอึงนะครับ พี่น้อง บ้านหนองอึ่งอำเภอราศีสไลด์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิลองซิมให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่ารสชาติมันสิเป็นจังไดครับพี่น้องครับ เอาล่ะครับ ผมก็สิลองลองซิมเบิ่งนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับเวลาแกะนี่แกะจังซี่เลยบ่ครับ อ่านี่แกะจังซี่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ ผมจะลองลองซิมเบิ่ง อืมโอ้หวานตัวละครับ
มีหวานมีหวานมีเปรี้ยวนิดหน่อย
ว่าอืมหวานนะครับ พี่น้องครับบักยางครับโน่นบ้านหนองอึง อำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง อืม
มีสองรส
โอ้ อืม เอาผมเอาจานหนึ่งนะครับ เอาเหลืองๆนั่นนะมันจังหวาน อืม
อ่าจานรีวิวจานนำรีวิวจานนำ
เออ เอา พ่อค้าเพิ่นขายบักตาลพร้อมนะครับ พี่น้อง โอ้บักตาลเพิ่นนั่นแหละเพิ่นขายบักตาลพร้อม บักตาลเนี่ยขายจังไหนครับบักตาล
ถุงละห้าสิบบาท
อืม อืม
ต้องแกะเปลือกมันต้องนำมันก็เสียแต่ว่าผู้เฒ่ามันมากินว่าเป็นยาเพิ่นว่าเป็นยาเป็นเปลือกเป็นยาเพิ่นว่า
ว่า อืมกินทั้งเปลือกเลยเนาะ อืม
แก่แก่
อืมอืมอืม
แก่ว่าเป็นเจ็บท้องอย่าง
ครับ อืม อืมน่าสนใจครับพี่น้องครับ เอาล่ะ นี่ครับบักตาลมัน อืมนี่บอกครับห้าสิบบาทครับ อืมห้าสิบบาทเพิ่นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับบักใหญ่เลย อืม โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับเอาล่ะครับพี่น้อง กินให้พี่น้องเบิ่งแล้วผู้ใดอยากกินก็มาบ้านหนองอึงเด้อครับ พี่น้อง โน่นบ้านหนองอึงก่อนสิข้ามไปอำเภอราษีไศลนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นก็สิมี หลายร้านนะครับ ขายบักตาลขายบักยางนะครับมะยางของบ้านเฮาล่ะครับ พี่น้องครับเอ้า ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ